ความรู้ที่ดีที่สุด คือรู้ว่าตัวเองนั้นไม่ดีอะไร จะได้แก้ไขได้ สวัสดีครับ เรื่องความรู้เนี่ยบางทีเรามักจะเข้าใจผิด มันมีหลายเรื่องอ่ะที่เราเราเราคิดว่าแบบนี้มันน่าจะถูก ผมยกตัวอย่างนะ เอาง่ายๆ เวลาเราเราอยากได้แก้วที่มันทนความร้อนเวลาเทน้ำร้อนลงไปในแก้วเนี่ย โดยทั่วไปนะ คนโดยทั่วไปก็จะไม่ทราบหรอกว่าควรเลือกแก้วแบบไหน ส่วนมากเห็นแก้วหนาๆเลยก็คิดว่าแก้วหนาๆเนี่ยมันจะทนความร้อนได้ดีกว่า จริงๆแล้วมันก็ทนได้ดีกว่าแหละ แต่มันแต่ถ้าน้ำร้อนเทลงไปมันมักจะแตก มันมักจะแตก บางบางคนก็ไม่ทราบว่าแก้วเนี่ยมัน มันแตก เพราะว่ามันขยายตัว ทีนี้ใช่ไหมขยายตัวกับไม่ขยายตัว คือแก้วส่วนที่โดนน้ำร้อนเราเทน้ำร้อนใส่แก้วเนี่ย ส่วนที่ถูกน้ำร้อนมันจะขยายตัว ส่วนที่อยู่ด้านนอกอ่ะมันหนาไง มันอยู่ด้านนอกมันไม่ได้ขยายตัว ตัวด้านหนึ่งขยายอีกด้านหนึ่งไม่ขยายมันก็เลยจะแตกแล้ว มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเป็นแก้วบางๆเนี่ยมันก็จะโดพอเทน้ำร้อนไปแล้วมันก็ไปอยู่ความร้อนมันก็ส่งผ่านไปอยู่อีกด้านนอกด้วย มันก็ขยายไปใกล้เคียงกันหรือพร้อมๆกัน มันก็ไม่ค่อยแตก เนี่ยคือเป็นความรู้ที่บางคนก็รู้บางคนไม่รู้อันนี้บางคนก็ไปซื้อแก้วที่มันบางเพื่อมาใส่ใส่น้ำร้อนอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีคิดว่าความรู้นี้มันเป็นความรู้ที่ถูกต้องแล้ว จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่อีกนะ เพราะเพราะว่าจริงๆแล้วแก้วมันมันไม่ได้มีแค่คุณภาพเดียว แก้วมันมีคุณภาพที่ดีมากๆ ทีนี้ถ้าเกิดเรามาใส่น้ำร้อนที่สมมุติว่าร้อนสูงสุดเลยร้อยองศาเนี่ย แก้วบางชนิดหนาๆเขาก็ออกแบบมาให้ใส่น้ำร้อนร้อยองศาได้ ก็ไม่จำเป็นต้องแก้วบาง แก้วบางก็อาจจะแตกที่ร้อยองศา แล้วแก้วหนาใบนี้มันไม่แตก คือคุณภาพของแก้วมันก็มีความแตกต่างกัน จะเห็นว่าความรู้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะ มันไม่ใช่แก้วชนิดเดียวเหมือนสมัยเมื่อก่อน เมื่อก่อนนั้นแก้วก็ส่วนมากก็เป็นแบบนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราเอาพระรอดมาขีดขูดกระจกเงี้ยเป็นรอยเนี่ยก็เป็นแก้วสมัยเก่า ซึ่งคุณภาพก็เป็นสมัยนั้นน่ะ ซึ่งอาจจะขูดเป็นรอยนะ พอมาขูดกระจกสมัยนี้ซึ่งมีคุณภาพที่สูงกว่าก็อาจจะไม่เป็นรอย หรือ หรือ คุณขูดกระจกที่คุณภาพต่ำกว่า หรือเสมอกับสมัยก่อนก็เป็นรอยได้ทั้งคู่อะไรเงี้ย ซึ่งความรู้แบบนี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยนะ เราไปใช้ความรู้เดิมๆมา ตัดสินอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ ความรู้บางเรื่องเนี่ยเราไม่รู้อย่างอย่าง คุณผมบอกว่าให้ดูประติมากรรมบนพระเนี่ย บางคนดูไม่ออกก็ตัดสินว่าไม่มี ทั้งที่ตัวเองดูไม่เป็น คือดูไม่ออกไง ดูไม่ออก เพราะว่า คนดูกันมาเป็นล้านคนน่ะ พระทุกชนิดเนี่ยดูกันเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านแล้วก็ได้ ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนะดูกันเป็นร้อยล้านก็มองไม่ออกว่ามีประติมากรรมตกแต่งอยู่ แต่ว่าบางคนมี บางคนเห็น แต่บางคนไม่เห็นอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้หมายความว่ามีหรือไม่มี มัน มันเป็นเพราะว่าคนไม่เห็นก็คือไม่เห็น ก็ไม่เข้าใจ ก็ไม่รู้ อย่างหลวงพ่อเงินเนี่ย ผมบอกว่าเนี่ยเขามี มี ทุกองค์ก็มีหน้า มีตา มีฟัน มีจมูก มีสูบบุหรี่อย่างเงี้ย บางคนก็ ดูกี่ทีก็ไม่เคยเจอสักทีว่ามีสูบบุหรี่ เดี๋ยวผมให้ดูเรื่องบุหรี่ก็ได้เรื่องเนี้ย เนี่ยผมผมตั้งไว้แล้วแหละว่ามีบุหรี่ บางคนก็พยายามดูเนี่ย เดี๋ยวผมขยายให้ดูก่อนเลยว่าเขามีบุหรี่ เห็นไหมบุหรี่มวนโตเลยคาบ ปลายก็สีขาว สีขาวขาวจุดไว้ เหมือนบุหรี่เนี่ยฮะจุดไว้คาบเนี่ย ยื่นออกมา ตอนแรกผมก็ดูดูต้องนานนะ ดูยาก คือดูยากนะ ดูยาก องค์นี้ดูยาก คิดว่าจะไม่มีด้วยซ้ำไป แต่เห็นว่าว่าเขามี เขามีทุกองค์จริง หลวงพ่อเงินถ้าลองว่าเป็นพระแท้แล้วมีทุกองค์จริงๆ องค์เนี้ย เราขยับนิดเดียวแล้ว เราก็แทบมองไม่ออกแล้วว่าไม่มีเนี่ย เหมือนไม่มี มันจะดูไม่ค่อยออก ดูนะครับ เห็นไหม ดูไม่ออก แล้วความสวยของพระเนี่ย ที่อย่างที่ผมบอกดูด้านข้างเนี่ย เห็นไหมครับว่าเขาแต่งไว้สวย ดูจมูกอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ คุณเห็นเลยว่าจมูกอ่ะเขาทำแม้ปีกจมูกแล้วมีรูด้วยเห็นไหมฮะ ดูตานะ ดูตา เป็นแววตาเลยเห็นไหมครับ เขาแต่งไว้อย่างนี้จริงๆ คือดูอ่ะ หลวงพ่อเงินเนี่ยพิเศษคือดูทีละข้าง แล้วเขาจะต้อง control แสงนะ ไม่ใช่ดูสว่างสว่างแบบนี้ คุณจะไม่รู้หรอก คุณจะดูไม่ออก มันต้อง control แสงให้พอดีเป๊ะเลย แล้วเขาถึงจะสวย ก็คือคนที่จะดูประติมากรรมพระเนี่ย จะต้องมีความสามารถในการดู ก็คือคุณจะต้องรู้เรื่องศิลปะบ้าง วิธีการดู เนี่ย ถึงจะดูได้ออก ถ้าอยู่ๆมาดูเลยเนี่ย ก็ดูไม่ได้ ก็ดูไม่ออกเนี่ยเห็นไหมด้านนี้ก็มีมีฟันด้วยไหมครับ แล้วคุณจะไม่เห็นว่าคาบบุหรี่ไว้ นะครับ เนี่ยผมก็จะปรับให้บุหรี่เนี่ยมันก็จะดูยากแล้ว มันไม่เหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมปรับเอาไว้ นี่คือวิธีการดูประติมากรรม เวลาเราจะดู ประติมากรรมพระเนี่ยคุณอย่างเงี้ยเห็นไหมคุณสังเกตดูนะ นี่ผมก็ขยายสุดแล้ว จะเห็นว่าเขามีตาด้วยนะ เห็นไหมมีตาด้วย แล้วมีแววตาด้วยนะ ตาขาวตาดำแล้วมีแววตา สังเกตได้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะต้อง control แสงด้วยนะ control แสงเนี่ยเห็นฟันเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการดูหลวงพ่อเงินที่เป็นพระแท้ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะ เป็นพิมพ์นิยม มีทุกองค์ เวลาดูเนี่ย คุณจะดูตำหนิแบบนั้นแบบนี้ ในซอกนี้ต้องมีรอย มีเส้นแตกอะไรเงี้ย แบบเนี้ย เนี่ย ต้องมี เส้นต่อระหว่างปลายนิ้วมือ นิ้วโป้ง ต้องมีอะไรเงี้ย ที่เขาพูดกันนะ จริงๆแล้วมันมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะ บางองค์ก็มี บางองค์ก็ไม่มี ใน ในแต่ละ แม้แต่จุดที่เขาใช้ชอบดูกัน คือตรง ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย นะ บางองค์อย่างนี้มันก็พอเห็นชัดหน่อยนะ แต่บางองค์ก็ไม่เห็น เนี่ย คือไม่ใช่ตรงที่ผมชี้นะ ตรงเนี้ย เนี่ย เห็นไหม รอยขมวดน่ะ ซึ่งในหนังสือเนี่ยเขา เนี่ย เห็นไหมครับ มันมีค่อนข้างชัด แต่มัน มันมีรอย บิดๆนะ นี่เขาแต่งไว้นะ เขาแต่งเพื่อให้เป็นรูปนั้นรูปนี้ นี่ผมเอามาให้ดูเนี่ย มายืนยันว่าจริงๆแล้วบางองค์เนี่ย มองเหมือนไม่มีบุหรี่นะ เหมือนไม่มีบุหรี่ คือดูเนี่ย เวลาดูเนี่ย มัน มองยังไง มันก็ไม่น่าจะมีบุหรี่ได้นะ เนี่ย ไม่น่าจะมีบุหรี่ได้ แต่พอเราปรับตรงๆจริงๆแล้วบุหรี่นี่ชัดมากนะ ชัดมาก ชัดแจ๋วๆเลยแหละ เนี่ยเป็นความรู้บางคน ก็ไม่เข้าใจว่าเวลาดูเนี่ย ประติมากรรมเนี่ย คิดไปเองไหมอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่า ความสามารถของแต่ละคนน่ะผมก็เคยยกตัวอย่างบ่อยมากๆเรื่องดู ดูภาพสามมิติอย่างเงี้ยบางคนก็ดูไม่ออกเลยนะบางคนเนี่ยแก่จะตายไปแล้วเนี่ยจนปัจจุบันเนี่ยนะ เคยดูมาเขาดูอะไรกันเด็กก็ดูอะไรกันประติมากรรมเออไม่ใช่ประติมากรรมเป็นภาพสามมิติที่อยู่ในกระดาษในหนังสือเนี่ย คนเฒ่าคนแต่บางคนอายุยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเนี่ยขึ้นไปจนแปดสิบ เก้าสิบเลยนะไม่เคยเห็น ไม่เคยได้สัมผัสเห็นว่าภาพสามมิติมันคืออะไรคือดูไม่ออกก็ไม่รู้ก็คิดว่าเด็ก เด็กดูอะไรกันใช่ไหมแต่ก็พอจะเดาออกว่าเขาดูสามมิติแต่ก็ไม่รู้ว่ารูปร่างมันเป็นยังไง รูปร่างมันเป็นยังไงเพราะตัวเองเคยดูแล้วดูไม่ออกดูไงก็ดูไม่ออกเห็นเด็กเขานั่งดูกันเอามาดูกันสมัยก่อนนะเมื่อสิบปียี่สิบปีที่แล้วนะเขาดูกันอย่างสนุกสนานนะ แต่คนบางคนก็ไม่สามารถดูออกเลยผมชอบยกตัวอย่างนี้ มาเทียบเคียงเพราะว่าคนที่ไม่สามารถดูประติมากรรม ก็เหมือนกับคนที่ดูภาพสามมิติแล้วซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องอะไรนะผมแค่บอกว่า คุณดูไม่ออกก็หมายไม่หมายความว่าภาพสามมิติเนี่ยไม่มีนะเพราะว่าคนบางส่วนน่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นครึ่งหนึ่งหรือน้อยกว่าครึ่งหรือส่วนมากก็แล้วแต่นะในในความที่คุณรู้จักคนที่ คนที่คุณรู้จักเนี่ยอาจจะมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถดูได้ภาพสามมิติแต่จริงๆแล้วเห็นไหมทั่วโลกก็ยอมรับว่ามันมี มันมีจริงประติมากรรมพระก็เหมือนกันมันมีจริงเพียงว่าคุณหรือคนบางคนหรือคนส่วนใหญ่เนี่ยดูไม่ออกดูไม่เป็น ทีนี้คนที่มาดูคลิปผมเนี่ยดูแล้วพยายามเลียนแบบ วิธีการดูเนี่ยอย่างที่ผม บอกไว้ในในแต่ละคลิปในแต่ละ องค์พระชนิดของพระเนี่ยพยายามบอกไว้เนี่ย เขาก็สามารถที่จะไป ดูจนได้หรือบางคนก็มาบอกเองว่าดูดูเป็นมาก่อนที่จะมาเจอคลิปผม คิดว่าตัวเองดูเป็นอยู่คนเดียวหรือคิดว่าตัวเองบ้าอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นไม่เห็นแต่เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละคือคือวิธีการ คิดของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันคือมีคนเห็นเนี่ยก็แสดงว่าเราควร เราควรที่จะ พัฒนาตัวเองให้มองเห็นไหมเหมือนเรา เหมือนเด็กที่พยายามจะดูภาพสามมิติให้เห็นแล้วก็ดูเห็นจนได้ ดูเห็นจนได้ส่วนคนที่คิดว่าไม่มีก็ไม่มีทางดูออก นะก็เหมือนกับประติมากรรมบนพระนะถ้าเกิดคุณคิดว่าภาพสามมิตินั่นไม่มี ในเด็กคุณดูไม่เป็นแล้วคุณคิดว่าไม่มี แล้วคุณก็เลยคิดว่าภาพประติมากรรมเนี่ยไม่มีบนพระคุณก็ไม่สนใจที่ดูนั้นคุณก็ขาดโอกาสตรงนี้ไปคือคุณไม่สามารถเรียนรู้ได้ นะนั่นคือสิ่งที่ มันเป็นไงมันเป็นคือคนบางคนเนี่ยมันไม่สามารถจริงๆคือพอรู้คือไปตั้งมั่นว่ามันไม่มีอ่ะมันก็จะจบว่ามันไม่มีแน่ๆเพราะว่ามันดูยากมันดูยากมากพอไปบอกว่าไปคิดว่ามันไม่มีเนี่ยจบเลยเหมือนคุณซื้อสมุด ภาพสามมิติมาเนี่ยซื้อมาพอมองเท่าไหร่ก็มองไม่ออกก็คิดว่าไม่มี ก็คิดไม่มีเขาหลอก มองไม่ออกก็เห็นภาพที่มันเป็นธรรมดาแบบนั้นก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่มีอะไรสวยงามอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นไม่ได้แปลกมหัศจรรย์ ก็คิดว่าไม่มี ก็เลยไม่ได้สนใจ เช่นกันนะพอมาเกี่ยวกับพระเนี่ยทั้งที่ไม่ไม่เกี่ยวนะ ภาพพระเนี่ยมันเป็นสามมิติบ้างไม่เป็นบ้างอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าเขาจะยิ่งใหญ่กว่าเขาจะยิ่งใหญ่กว่าสามมิติ เพียงแต่ว่า แล้วก็สวยงามกว่าด้วยสวยงามกว่าเพียงแต่ว่ามันดูยากกว่าพอดูยากกว่าภาพสามมิติเนี่ยก็ดูไม่ออก ภาพสามมิติเนี่ยเด็กพยายามก็ดูออก ภาพประติมากรรมพระเนี่ยให้พยายามมากๆบางทีก็ดูไม่ออก แต่บางคนเนี่ยไม่ต้องพยายามเลยก็เห็นเลยง่ายๆเลย อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นไงที่เป็นผมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่ว่าเนื่องจากว่าสมองคนเนี่ยไม่เท่ากัน บางคนซีกขวาเก่งซีซีขวาซีกขวาทำงานได้ดีบางคนซีกซ้ายทำงานได้ดีก็แล้วแต่ อาจจะเป็นว่ามันไม่ทำงานอะไรเงี้ยหรือบางคนทำงานเท่ากันหรือไม่ทำงานเลยอะไรเงี้ยก็ว่านไปนะ <laughs> ไม่ทำงานเลยก็คงเออเอออ่ะทีนี้มันก็ บอกอะไรไม่ได้มากเพียงแต่ว่ามันมีคน มันควรจะสังเกตนะว่ามันมีคนที่ดูออกเนี่ยอย่างคนที่มาคอมเมนต์ในคลิปผมเนี่ยมีจำนวนมากคือมีเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วแหละ ที่ดูออกอ่ะ คือเขาดูออกเขาก็มาบอกบางคนนี่ก็มาบอกด้วยว่าเคยดูก่อนอันนี้เคยเห็นก่อนแล้วไอ้คนที่เคย เห็น ภาพตกแต่งบนประติมากรรมพระเนี่ยนะเขาเห็นมาเป็น นานมากแล้ว ก่อนที่จะมาเจอคลิปผมเนี่ยเขาก็มาบอกนะแล้วมันไม่ใช่คนเดียวนะไม่ใช่คนเดียวนะ ผมจำไม่ได้เป็นสิบสิบคนน่ะมันเป็นสิบสิบคนนะหรือแต่แต่จริงๆแล้วอาจจะมากกว่านั้นแล้วเขาไม่พูด บางคนนะเก็บเป็นความลับนะ เป็นความลับว่าเขาสามารถดูออกนะเขาก็พอคนที่ดูออกนะเขาจะคิดเชื่อมั่นเหมือนผมตอนที่ดูออกครั้งแรกอ่ะผมก็เชื่อมั่นว่าเราจะเรารู้วิธีดูพระแท้แล้ว นี่องค์ไหนที่ไม่มีก็เป็นพระเก๋ตอนนั้นเราก็คิดว่าแบบนี้ไงก็คิดแบบนี้แล้วมันก็จริงอ่ะแหละก็คือพระพระที่ มีตกแต่งเนี่ยจะเป็นพระแท้ ทั้งนั้นเลยเพราะว่าคนที่ ทำเขาไม่มีใครดูวิธีนี้ไงมันคนทำพระเก๊ก็เลยไม่ได้ทำไว้ ไม่ได้ทำ ภาพประติมากรรม ตกแต่งเอาไว้ก็เลยไม่มีของปลอมที่มีประติมากรรมตกแต่งก็จะมีแต่พระแท้เท่านั้นเลย ทีนี้คนที่เขาดูแล้วเขาเขา ดูออกแล้วเขามั่นใจนะเขาก็จะไม่บอกใครอะไรเงี้ยเหมือนตอนแรกผมก็จะไม่บอกใครนะ แต่ตอนหลังก็เปลี่ยนใจก็เอามาบอกดีกว่าเพราะเดี๋ยวเกิดตายไปมันก็สูญหายไปเลยเพราะว่ามันดูยากมากจริงๆผมเนี่ยใช้เวลานานหลายปีนะพอจะดูออกแล้วก็อีกหลายปีต่อมาเนี่ยพยายามจะดูให้มันครอบคลุมไปทั้งหมดว่าวิธีการนะส่วนมากใช้วิธีการแสงและเงานะแต่มันไม่ได้เท่านั้นนะมันมากกว่านั้นเยอะ มันมีอะไรศิลปะสมัยโบราณเนี่ยมากกว่านั้นเยอะภาพเสมือนจริงอ่ะมี มีมากกว่าเก่งกว่าคนสมัยนี้ด้วยแล้วใช้แสงและเงาผสมผสานนี่แหละ ทำให้เกิดภาพ เหมือนจริงมาก เหมือนจริงมากคนก็เหมือนคนจริงๆมาก สังเกตเห็นวิธีการที่ซับซ้อนที่พอจะมองออกของคนที่เริ่มดูเป็นเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าเขา เขาซับซ้อนมากจริงๆ แล้วเขาก็สามารถมีความสามารถสูงมากจริง ช่างนะ ผมหมายถึงช่างอะ เนี่ยเวลาดูเนี่ยคือ อย่างที่ผมบอกอะไม่ใช่แค่ใครๆก็ดูได้นะ มันต้องมีความสามารถที่จะดูด้วย คือต้องมีความสามารถที่จะดูด้วยนะ ถึงจะเห็นศิลปะของช่าง สมัยนั้นได้ เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ คือมองโดยทั่วไปบางทีก็มองออก แต่ถ้าจะมองให้ละเอียดให้สวยงามให้ลึกซึ้ง ยิ่งใหญ่มากๆจนจนตกตะลึงเนี่ย คุณต้องเป็น ต้องดูเป็นด้วย ไม่ใช่อยู่ๆก็มาดูเฉยๆ ไม่ใช่ นี่คือผมสิ่งที่ผมมาบอก อย่างองค์นี้ก็มีภาพไม่ใช่แค่สูบบุหรี่หรือภาพอื่นๆนะ ภาพสูบบุหรี่เนี่ยมันต้องปรับ ปรับผมจำไม่ได้แล้วปรับยังไง ไม่ใช่แบบนี้นะ มันจะเป็นมวลบุหรี่เลย มวลบุหรี่เมื่อกี้เมื่อกี้นี้ผม ขยับไปแล้วผมไม่ทราบแล้วลืมไปแล้ว ต้องปรับใหม่ ต้องหา มันจะมีมุมที่มองเห็น มันไม่ใช่แค่ภาพสูบบุหรี่หรือมองแบบนั้นเท่านั้นนะ มันจะมีภาพอื่นๆนะ ศิลปะที่เขาตกแต่งเอาไว้เนี่ย ทุกส่วนของพระเนี่ยมันจะมีอยู่ ลองส่วนนี้ก็ได้นี่ ส่วนนี้ที่ผมมักจะ เอามาพูดเสมอคือด้านข้างเนี่ย เขาจะมี ตกแต่งไว้เสมอ แต่แต่จริงๆแล้วหรือด้านด้านล่างเนี่ยที่เขาจะตกแต่งไว้เสมอเขา เนี่ยใต้ฐานเนี่ยเขาจะตกแต่งไว้เสมอ แต่ผมไม่ได้เตรียมเอาไว้ แค่มามาย้ำเตือนเพราะมีคนมาคอมเมนต์ไว้ว่าจริงๆแล้วว่าเราอาจจะคิดไปเอง มันก็มีผมว่าเจอมาตลอดแหละ เจอมาตลอดหลายคนที่ดูเป็นแล้วก็ถูกคนอื่นตำหนิว่าเป็นคนบ้าบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็มีมาพูดก็คือจะถูกคนอื่นเขาเยาะเย้ยถากถางว่าดูดูมั่ว คือดูไม่เป็นอ่ะ ดูจินตนาการไปเองอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันเป็นภาพที่เหมือนจริงมากๆแล้วก็สวยงามมากๆแล้วก็เห็นเป็นรอยตกแต่งชัดเจน เพียงแต่ว่าอย่างบักกี้เนี้ยภาพแรกเนี่ยคุณย้อนกลับไปดูภาพแรกอ่ะ ภาพบุหรี่เนี่ยเห็นชัดนะว่าเป็นบุหรี่เนี่ยเห็นไหมผมพยายามมองอีกเนี่ยผมพยายามปรับอีกเนี่ยผมก็ มันมันต้องใช้มันต้องพอดีอ่ะมันต้องพอดีเป๊ะเลยแล้วมันถึงจะเห็นเป็นภาพบุหรี่เป็นมวลกลมๆยาวๆมีปลายบุหรี่เป็นมวลกลมๆนะเป็นท่อน เขาเรียกทรงกระบอก บุหรี่เป็นทรงกระบอกนะมันเป็นทรงกระบอกเลยกลมเป็นทรงกระบอกนั่นแหละคือบุหรี่ ซึ่งสีสีที่เขาทำไว้เนี่ยอาจจะสึกก่อนไปบ้างเล็กน้อยแต่ก็เห็นชัดเลยว่าเป็นทรงบุหรี่เป็นทรงกระบอกรูปทรงแท่งบุหรี่ซึ่งมวลโต หลวงพ่อเงินเนี่ยจะมีบุหรี่คาบไว้มวลโตซะเป็นส่วนมาก คาบเนี่ยบางทีเนี่ยเอาปากเอาฟันกัดไว้เอาฟันกัดบุหรี่มวนโตๆไว้เนี่ยเห็นชัดเลย เห็นชัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ บางทีเนี่ย อ่ะ เห็นตรงตรงอยู่เนี่ย เห็นว่าเป็นมูลบุหรี่ตรงๆเลย แต่มองไม่ออกก็ได้นะ ผมบอกแล้วว่าบางทีมองยาก มองยาก แต่เมื่อกี้เนี้ยไม่ยากหรอก คุณกลับไปย้อนดูแล้วคุณกดนิ่งตอนที่ผมบอกว่าเป็นบุหรี่อ่ะ กดนิ่งเดี๋ยวคุณก็ดูออก คนที่ดูไม่เป็นเดี๋ยวก็ดูออก นั่นก็คือวิธีการดูประติมากรรมแบบแบบหนึ่งง่ายๆนะ อันนี้คือง่ายมากนะ ผมบอกก่อน เพราะมันจะมีอะไรที่แบบซับซ้อนแล้ว ยากมากๆอ่ะ อยู่ในในพระเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย เยอะแยะจนจนพอคุณดูได้สักสิบยี่สิบรูปเนี่ย คุณจะเริ่มอึ้งแล้ว หรือถ้าเกิดคุณขยายเข้าไปดูขนาดจิ๋วๆอ่ะ เนี่ยคุณ สมมุตินะว่าเล็กขนาดไหนก็ คุณจะเห็นว่า นิ้วนิ้วโป้งอ่ะนิ้วโป้งนี่ด้านนี้นี่นี่นิ้วโป้งเท้าเนี่ย เขามีเล็บอยู่เห็นไหมครับเขามีเล็บอยู่ไอ้ตรงเล็บเนี่ยบางทีมีหน้าคนผมจะบอกให้ เขาจะแต่งหน้าคนคือเล็บแบบขนาดนี้เลย เนี่ยคุณเห็นไหมว่าเนี่ยเป็นนิ้วโป้ง นิ้วโป้งเท้า เห็นไหมครับตรงเนี้ยแล้วมีเล็บอยู่ เนี่ยมันมีเล็บอยู่นะคว่ำเล็บนะคว่ำ นิ้วโป้งหงาย นั่นแหละ นั่นแหละตรงที่เล็บเนี่ยมีหน้าคนนั่นคือ ประติมากรรมที่เขาตกแต่งมาเขายิ่งใหญ่จริงคืออันเนี้ยผมขยายเก้าเท่าเนี่ยมองไม่เห็น คุณมองไม่ออกคุณต้องขยายเป็นร้อยเท่า พอร้อยเท่าอ่ะแล้วคุณเห็นภาพเนี่ยมันจะชัดมากพอชัดเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้เลยผมเคยถ่ายไว้นะแล้วมัน พอดีว่ามือไอ้กล้องผมเนี่ย มันปรับมันเขาเรียกมันเก่ามันใช้งานหนักสมบุกสมบันนะ ปรับแมนนวลเนี่ยมันเสียละ มันไม่ถึงกับเสียดีหรอกมันเลื่อนอ่ะพอปรับแล้วมันเลื่อนมันเลื่อนนะมันกึ่งมันกึ่งอัตโนมัติแต่ว่ามันปรับเป็นแมนนวลได้ ซึ่งมันถ่ายไม่ได้แล้วผมถึงไม่ค่อยได้ทำคลิปถ่ายรูปชัดๆแต่ว่า กล้องที่ซื้อใหม่มา มันเป็นออโต้แล้วเวลาปรับแมนนวลก็ปรับยากมากมันฟังก์ชันมันเยอะ ผมก็เลยไม่ได้ใช้ตัวใหม่แล้วภาพออกมาก็แบบหลอก ภาพมันไม่ละเอียดนะทั้งที่ความละเอียดมันสูงกว่าแต่ภาพออกมาเนี่ยมันไม่สวยงามแบบ แบบตัวเก่ารุ่นเก่าอ่ะก็เลยไม่ได้ไม่ค่อยได้เอามาถ่าย อันนี้ คือ ความละเอียดที่กล้องที่มันถ่ายแล้วไปขยายในคอมเป็นร้อยเท่านะมันต้องเป็นร้อยเท่านะมันถึงจะชัดมาก ชัดจนแบบโอ้โหมัน ชัดขนาดนี้เลยเหรอ จะพอเห็นภาพเนี่ยบอกว่ามันไม่ใช่ตกแต่งไม่ได้เลยเพราะมันสวยมากมันเหมือนมากนั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าคนทั่วไปอ่ะ หรือคนที่มองเริ่มมองออกมองเป็นเนี่ยจะไม่เคยเห็นภาพแบบนี้แล้วผมมีในในคลิปเนี่ยมี ในคลิปผมเนี่ยมันมีอยู่ร้อยกว่าคลิปสองร้อยกว่าคลิปพระหลวงพ่อเงินเนี่ยจะมีแล้วก็ชัด คุณไปดูได้แล้วก็มีสวยมากชัดมากที่แต่งเอาไว้อะ บางทีเนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ย อ่าผมให้ดูเนี่ยเวลาเวลามองเนี่ยผมเคยบอกว่ามองทีละครึ่ง มองมองทีละครึ่งเดียวเท่านั้นนะเนี่ย พระเนี่ยเห็นไหมมองครึ่งเดียวเขาจะสวยต้องต้องต้องปรับต้องต้องอย่างนี้นะฮะ ต้องต้อง control แสง เขาจะสวยจริงๆเขาจะสวยทีละครึ่งนะเขาจะทำทีละครึ่งบางทีเกินครึ่งหรือหรือไม่ถึงครึ่งอ่ะมันมันจะมี mark บอกไว้มันมีรอยเนี่ยรอยที่สันจมูกอ่ะมันจะมีรอยเป็นลูกทรงตรงอ่ะคุณก็เอาเอาไว้เนี่ยไปบังอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้แล้วมันจะชัดแล้วคุณก็ปรับแสงเนี่ยปรับคือหมุนอย่างเงี้ยหมุนเอามือเนี่ยแหละบังแสงว่าจะตรงไหนแล้วคุณจะได้ภาพที่สวยนั่นคือวิธีการอย่างหนึ่งเลยถ้าคุณเห็นพระที่มีลักษณะแบบนี้ คือแม้แต่บังครึ่งหนึ่งแล้วเป็น บังครึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ปรับเอามือเนี่ยบัง control แสงเนี่ยแล้วสวยภาพสวยอ่ะ นั่นแหละเป็นพระแท้แน่ๆเลยคือไม่ต้องดูอะไรยากเลยปฏิกรรมที่ตกแต่งแบบนี้ดูฟันดู ดูฟันบางทีมีมีพระเก๊มีเพราะว่ามันเป็นเงา ที่ที่รูปเนี่ย พระแท้ พระแท้ที่ที่มองเนี่ยบางรูปเนี่ยก็บาง บางครั้งเนี่ยมองเนี่ยเกิดจากแสงและเงา แต่ว่ามันมีเขาแต่งไว้จริงๆแหละแต่มันมุมของแสงและเงาทีนี้พระเก๊บางองค์เนี่ยมีแสงและเงาที่พอดีก็ทำให้เห็นฟัน พระเก๊นะบางทีก็เห็นฟันเพราะฉะนั้น บุหรี่เนี่ยพระเก๊ไม่มี พระเก๊ไม่มี <laughs> มันดูยากมันปรับยากมันต้องแต่งมันต้องแต่งเยอะ ช่างอ่ะต้องแต่งเยอะเพราะฉะนั้นบุหรี่ถ้าเกิดคุณมองออกแล้วพระแท้แน่ๆ แต่ถ้าฟันเนี่ยไม่แน่ ไม่แน่นะครับ ตาก็เหมือนกันนะครับไม่แน่ เหมือนเรื่องผมเอาองค์นี้มาให้ดูนะที่มีคนบอกว่า มีตุ่ม มีตุ่มมีเม็ดอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นพระแท้อยู่ตรงไหนนะ คลิปที่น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 ี่คลิปนี้เห็นไหมที่แขนนะก็มีตุ่มฮะ ตุ่มบางคนบอกเห็นอย่างนี้ก็บอกเป็นเนี่ยเนี่ยที่นี่ด้วยที่หัวเข่าด้วยพอเห็นตุ่มแบบนี้ก็บอกเป็นพระเก๊เลยเพราะว่า ฟองอากาศอะไรเขาก็จินตนาการไปนะนะว่ามันจะไม่มีฟองอากาศจริงไม่เกี่ยวนะ ขี้ตาบางองค์ก็เป็นตุ่มแบบนี้แหละ <laughs> เข้าใจไหมเป็นตุ่มแบบนี้นะขี้ตาขี้ตาพระเนี่ยพิมพ์ขี้ตาก็เป็นตุ่มแบบนี้แหละบางองค์นะ ถ้าตุ่มชัดเจนนะเพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวกันหรอก ไม่เกี่ยวกันผมเคยพูดไปแล้วด้วยมั้งแต่ว่าเอามาบอกอีกทีเพราะบางคนเนี่ยพอเห็นตุ่มแบบนี้ก็บอกเก๊เลยเพราะว่ามันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้คือจินตนาการไปเรื่อยอ่ะ จินตนาการไปว่าต้องอย่างนั้นดังนี้อะไรแล้วก็ตีว่าเก๊เลยอย่างเงี้ยก็คือผิดผิดง่ายๆ ผิดง่ายๆเลยไม่ได้สงสงสัยพระองค์อื่นเลยที่เขามีอยู่ใน คนที่เขาเชื่อว่าเป็นพระแท้แล้วเขาก็มีแบบนี้อยู่อะไรเงี้ยหรือรูรูนี่ รูใต้เนี้ย ไม่ใช่องค์นี้ต้องเอาองค์นี้ต้องเอาองค์นี้นี่นี่รูรูชัดๆเนี่ย เนี่ยบางคนบอก เก๋ถ้ามีรูเงี้ยเก๋ ก็เป็นเพราะเป็นเพราะว่าความความเชื่อของ คนนั้นๆนะ นี่ไม่เกี่ยวเนี่ย ขอให้เจออีกผมก็จะเอาอีก ถ้าไม่แพงนะ <laughs> มีบรรกรรมแล้วไม่แพงอ่ะ นี่ก็โอเคฮะเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ